ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศซึ่งในส่วนของช่วงนี้หลายท่านก็อาจจะได้รับข่าวสารได้รับ การประกาศเตือนนะครับในเรื่องของฝนตกอันเนื่องมาจากมีอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศหรือมีร่องมรสุมก็พัดผ่านตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปกติของเดือนตุลาคมในส่วนของทุกๆปี ผมเห็นนั้นอยากจะให้ท่านติดตามข้อมูลข่าวสาร เฉพาะภาคตะวันออกก่อนนะครับ คือในส่วนของภาคตะวันออกเรานั้น เกณฑ์ที่จะเห็นฝนตกน้อยลงก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ฝนก็จะเริ่มน้อยลงอิทธิพลของมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ก็เริ่มแผ่ลงมา แต่ประเด็นสิ่งที่เราต้องติดตามต่อก็คือการก่อตัวของเอ่อหย่อมความกดอากาศต่ำหรือจะแปรสภาพมาเป็นพายุอะไรก็แล้วแต่ครับซึ่งอยู่ในทางประเทศฟิลิปปินส์ ก็คาดว่าน่าจะ มีแนวโน้มขึ้นไปทางบนเล็กน้อยแต่ว่า อิทธิพลอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ฝนในภาคตะวันออกเรายังคงต่อเนื่อง หรือ ถ้าในส่วนเขาอ่อนกำลังลงเมื่อเข้าสู่เวียดนาม มันก็จะกลายเป็นว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นถ้ามีกำลังแรงกว่านะครับดังที่ได้เคยอธิบายไว้แล้วว่าในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยคาดการไว้ว่า สัปดาห์สุดท้ายก็คือเวลานี้แหละครับกำลังจะหมดสิ้นในส่วนของฤดูฝนและกำลังจะก้าวผ่านเขาสู่ฤดูหนาว สิ่งที่เรากำลังจะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นภาพตรงนี้ก็คือ ภาวะของการเจริญเติบโตของไม้ผลของเราในเขตพื้นที่ภาคตะวันออก ขณะนี้เนี่ยหลายสวนอาจจะเริ่มเห็นชัดเจนแล้วครับจากสภาวะฝนที่ทิ้งช่วงตั้งแต่เดือนกันยามาถึงตุลาฝนตกน้อย มีบางพื้นที่ตกหนักบางพื้นที่ตกน้อยกรณีของกลุ่มผู้ทำสารก็จะเริ่มประสบความสำเร็จในการเห็นการพัฒนาดอกของทุเรียนออกมาบางสวนออกมาแล้วก็หยุดชะงักบางสวนก็ออกต่อเนื่อง ทีนี้ประเด็นมันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับว่าแล้วถ้าสภาวะอากาศเป็นเช่นนี้เนี่ย โอกาสการเปลี่ยนแปลงของดอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไหม ผมอธิบายอย่างนี้ครับถ้าเขาเปลี่ยนแปลงนั้นหมายความว่าเขาแตกใบอ่อนแล้วและการแตกใบอ่อนนั้นจะต้องเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรงพุ่ม ตรงนี้มีผลครับมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการออกดอกของทุเรียน แต่ถ้าหากว่าการแตกใบอ่อนของเราอยู่ในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงตาดอก หรือการออกดอกของทุเรียน เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ อาจจะเห็นการชะงักนิดหน่อยและเขาก็ออกดอกต่อเนื่องตามสภาวะอากาศที่เป็นเช่นนี้ แต่ถ้าในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นว่าตาดอกจากไข่ปลาแทนที่จะเป็นตาปูเหยียดตีนหนูก็จะกลายเป็นแขนง นั่นหมายความว่าทุเรียนเหล่านั้นมีอัตราการแตกใบอ่อนสูงกว่า คือครึ่งหนึ่งของทรงพุ่มขึ้นไปก็ย่อมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงตาดอกได้นะครับนี่เป็นประเด็นที่อยากจะอธิบายย้ำ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เรากำลังตั้งข้อสงสัยก็คือว่า และเวลานี้เนี่ยมีทุเรียนหลายต้นครับใบก็ยังแค่เพสลาดติดแก่ บางต้นมีใบอ่อนเล็กน้อยเอาแล้วทำไมเขาออกดอกได้ เรามีเรื่องนี้เราก็มีคำตอบนะครับว่ากรณีของคำสั่งในการออกดอกของทุเรียนในต้นเหล่านี้เนี่ยคือไม่ได้เป็นทั้งสวนนะครับเป็นบางต้น คำสั่งเหล่านี้ได้มีคำสั่งออกมาแล้วตั้งแต่ ในส่วนของ ปลายกันยาต้นตุลา ซึ่งเราก็จะเห็นครับว่าอากาศร้อนฝนทิ้งช่วงมีลมหนาวลงมานิดๆเขาก็เกิดคำสั่งให้ออกดอก พอมีคำสั่งให้ออกดอกแล้ว ปรากฏว่า คำสั่งนั้นยังคงอยู่การพัฒนาตาดอกเขาก็เกิดขึ้นภายในเวลา ยี่สิบ วัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือฝนตก มีการแตกใบอ่อน เมื่อมีการแตกใบอ่อนเราก็จะเห็นว่ายอดขยับมีการแตกใบอ่อน แต่ใบอ่อนนั้นอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ผมได้อธิบายไว้แล้วว่า เขาแตกไม่มากแตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาแล้วทำไมเขายังออกดอกได้ ย้อนข้อมูลกลับไปครับว่าก่อนที่เขาจะแตกใบอ่อนนั้นมันมีคำสั่งจากฝนทิ้งช่วงจากใบแก่จากความสมบูรณ์ได้มีคำสั่งให้เกิดการออกดอกไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำสั่งเหล่านั้นก็จึงออกจากสมบูรณ์เพราะด้วยเหตุผลว่าใบแก่หรือใบที่มีความสมบูรณ์เขามีปริมาณที่เพียงพอ ดังนั้นเมื่อเกิดเปลี่ยนแปลงคำสั่งมีการแตกใบอ่อน พลังงานที่มีอยู่นั้นเพียงพอต่อการที่จะให้ดอกพัฒนา เราจึงเห็นการพัฒนาดอกต่อเนื่อง เป็นกลุ่มตาเป็นเหยียดตีนหนู ไม่ฝ่อแห้งหรือไม่เป็นในส่วนของแขนงนี่คือคำตอบจากเหตุผลทางสรีระทางการโครงสร้างการเจริญเติบโตของทุเรียน ซึ่งมีบางท่านสอบถามมา หมอทุเรียนที่สวนเนี่ยใบมันเพิ่งเพสลาด ดอกมันก็มี มันเพราะอะไร คือสิ่งที่ผมกำลังอธิบายเนี่ยให้เข้าใจครับว่าหลักทฤษฎีหรือหลักวิทยาศาสตร์นั้นก็คือหลักทางวิชาการ แต่ว่าในความจริงเนี่ยเราต้องหันกลับมาดูพื้นฐาน ใบของเราสมบูรณ์เป็นใบแก่ใบได้อายุเขามีคำสั่งแล้วยังไงเขาก็ออกดอกถึงแม้ว่าจะมีตัวแบ่งพลังงานไปที่ใบอ่อนแต่พลังงานที่เขาเก็บสะสมไว้เพียงพอเขาก็ยังออกดอกได้นี่คือคำตอบครับ มาดูข่าวดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับกับรายการพิเศษในตลอดเดือนตุลาคมนี้ถึง สามสิบ ตุลาคม ในกลุ่มของอาหารเสริมทางดินนะครับจะประกอบไปด้วย ที เค ซอย สอง ที เค ซอย หนึ่ง ที เค พัท และก็เซอร์คอนขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรขนาดถัง ยี่สิบ ลิตรแถม ห้า ลิตรส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับจะเป็นไมโครมิก เอฟ เป็น ที เค แคล เป็นไฮแม็ก แล้วก็เป็น ที เค ซี ก็คือสังกะสีซึ่งทั้งหมดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ในช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของความสมบูรณ์คือไมโครมิก เอฟ ที เค แคล ก็คือแคลเซียมโบรอนไฮแม็กคือแมกนีเซียม ที เค ซี ก็คือสังกะสีจากการป้องกันอากาศหนาวเย็นการช่วยออกดอกขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรขนาด ยี่สิบ ลิตรแถม ห้า ลิตร หนึ่ง แกลลอน นอกจากนี้ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์พิเศษจะเป็นซุปเปอร์ดีเป็นโมฟลุกโมฟลุกคือแคลเซียมในอัตราเข้มข้นนะครับมีนิปเป็นโบรอนเดียวซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในช่วงของการส่งเสริมการออกดอกมีอันจินินแล้วก็มีในส่วนของซูเปอร์แอคชั่นก็คือสารจับใบจาก พืชซึ่งก็จะปลอดภัยสบายใจไม่มีผลเสียครับ ที เค Booster เป็นสาหร่ายอะมิโนขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรรับสิทธิ์วันนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ครับ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
มามีโกร มามีโกร คือปุ๋ยเกล็ดทางใบ และให้ไปทางท่อกับระบบน้ำที่พืชดูดกินได้ไว ใช้ได้กับทุกพืช ปุ๋ยมามีโกร มีให้เลือกหลายสูตร ใช้ปุ๋ยมามีโกรที่อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทางใบ หรือลำต้นทางระบบน้ำ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน พืชผลของท่านจะโตไว ให้ผลดกกำไรดี มีต้นทุนต่ำ ปุ๋ยมามีโกร บรรจุกล่องใหม่ สีสดใส ภายใต้เครื่องหมายตรากระต่าย เจียไตประกันคุณภาพ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดี ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอ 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 สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในทุกวันพฤหัสนะครับพืชเศรษฐกิจของเราก็จะเป็นในส่วนของเงาะและในส่วนของลองกอง พี่น้องเกษตรกรครับประเด็นในส่วนของลองกองนั้นมีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลองกองที่ยังคงเก็บไว้ยังคงเหลืออยู่แล้วก็ ที่ผ่านมาเราจะเห็นครับว่าสถานะลองกองนั้นปรับตัวสูงขึ้นราคาดีขึ้นมีการส่งออกมากขึ้นหลังจากที่ประเด็นสถานการณ์การระบาดของโควิด ได้หายไปหรือลดลง ภาษาเราเราจะเรียกว่าลองกองเวียดนามจริงๆแล้วก็คือผ่านไปทางเวียดนามประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงและตลาดปลายทางก็คือตลาดประเทศจีน ประเด็นที่ท่านสงสัยก็มีอยู่หลายประเด็นวันนี้เราอาจจะมองเป็นภาพกว้างๆภาพรวมๆก่อน ภาพแรกก็คือในส่วนของลองกองเนี่ย หมอทุเรียนเคยบอกว่าทำสารได้แล้วก็มีชาวสวนหลายท่านก็ประสบความสำเร็จ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับแล้วก็หลายสวนประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องจริงอีกแต่นั่นหมายความว่า ผู้ที่จะดำเนินการเข้าสู่ การวางแผนการผลิตหรือการทำสารลองกองนั้นก็จะต้องมีเงื่อนไขหลายๆเงื่อนไขเงื่อนไขแรกก็คือจากสภาพต้นที่มีความสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าลองกองเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์มีใบจำนวนมากมีความ สมบูรณ์มีความหนาแน่น นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ในส่วนของประเด็นที่สอง เราก็จะเริ่มมองวางแผนในการตลาด ในช่วงที่ผ่านมา เราจะเห็นภาพครับว่าสถานะราคาลองกองนั้นเปลี่ยนแปลง ก็คือราคาจากลองกองกิโลละร้อยก็กลายมาเป็นสิบกว่าบาท มันเกิดจากอะไรก็คือการตลาดครับ มันเป็นเรื่องของการตลาดเรื่องของคุณภาพเพราะฉะนั้นกรณีการที่เราจะทำสารลองกองเราก็ต้องมุ่งสู่ไปตลาดเทศกาลนั่นก็คือในช่วงของ ตรุษจีนศาสตร์จีนวันชาติจีนเพราะเขาถือเป็นผลไม้มงคล อย่างกรณีของภาคตะวันออกเรานั้นเราก็จะเห็นครับว่าลองกองมีเมษาพฤษภามิถุนาหรืออาจจะถึงกรกฎา เป็นสถานะของการทำลองกองเพื่อการส่งออก ดังนั้นในการวางแผนการผลิตเนี่ย เราเลือก สิ่งสำคัญที่หนึ่งคือต้นสมบูรณ์ขั้นที่สองก็คือเราก็จะมีการเอาผลผลิตให้ออกมาในช่วงนี้ ในส่วนของวิธีการนั้นเราทราบดีอยู่แล้วว่าเราก็จะมีการใช้สารก็คือฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซนหรือสารทุเรียนนั่นเอง ในกรณีของสารทุเรียนนั้น ให้เข้าใจก่อนนะครับว่า วัตถุประสงค์หลักของการให้สาร แพคโคบิวทาโซนหรือสารทุเรียนให้กับลองกองนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ลองกองเกิดการแตกใบอ่อน ถ้าลองกองไม่แตกใบอ่อนในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวา เขาก็ต้องออกดอก อันเนื่องมาจาก ต้นสมบูรณ์ สถานะของอากาศเอื้ออำนวยฝนตกเล็กน้อยฝนทิ้งช่วง อากาศหนาวเย็นหรือบางแค่อากาศเย็น มีความร้อนความแห้งแล้งมีความเครียด นั่นคือปัจจัยที่มาสนับสนุนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังเล่าให้ฟังหรืออธิบายให้ฟังนั้นก็คือให้เข้าใจว่าลองกองเขามีความสมบูรณ์อยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะเขาใช้เวลาตรงนี้สะสมมาเป็นปี พอมาถึงช่วงที่เขาควรจะแตกใบอ่อนเราป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อนโดยการใช้สารทุเรียนก็คือฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซน ครั้นพอมาถึงประเด็นที่สามอากาศเอื้ออำนวยเขาก็จะออกดอก และสิ่งที่สำคัญก็คือเทคนิคการจัดการกระตุ้นตาดอกแบบทุเรียนเราก็นำมาใช้ร่วม มีทั้งความสมบูรณ์มีทั้งความเครียดจากอากาศมีทั้งปัจจัยไปช่วย ก็จะกลายเป็นว่า เขาเกิดสภาวะความเครียดก็ออกดอก ในการออกดอกของลองกองนั้น ก็เช่นเดียวกับมังคุดครับเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึกมีการจัดการน้ำ ที่ถูกต้อง เมื่อออกดอกแล้วเขาก็จะไปตรงกับการตลาด หมายความว่าลองกองที่ออกดอกในเดือนธันวามกรากุมภานะครับ ก็จะไปเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนเมษาพฤษภามิถุนาและก็กรกฎา นี่คือ รอบแนวทางการผลิต ลองกองอย่างกว้างๆทีนี้เราก็ต้องมาเข้าใจต่อว่าเอาถ้าอย่างนั้น ในเชิงปฏิบัติล่ะ เราจะทำอย่างไร ในเชิงปฏิบัตินั้นพี่นักกรผู้ปลูกลองกองก็ต้องเข้าใจนะครับว่า เราเลือกต้นที่หนึ่งคือต้นสมบูรณ์ นั่นคือเงื่อนไข แนวทางที่สองที่เราจะต้องเตรียมการจัดการก็คือวิธีการให้สารทุเรียนหรือตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซน ส่วนใหญ่แล้ว เทคนิคการจัดการตรงนี้เนี่ยเราทำได้โดยการใช้สารอย่างเช่นทวายชนิด สิบเปอร์เซ็นต์ ชนิดผง นะครับเป็นชนิดผง เพื่อที่จะเอามาทำการละลายน้ำแล้วลาดไปในตำแหน่งที่ ตรงลำต้น ตรงบริเวณพื้นดินที่ติดกับลำต้น ซึ่งเราไม่ได้ลาดทั้งทรงพุ่มนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ สาร ทุเรียนหรือฮอร์โมนตัวแพคโคบูทาโซนที่เป็นชนิด สิบเปอร์เซ็นต์ ผงอย่างเช่นทวาย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะใช้ในอัตราที่เรากำหนดต่อต้น แล้วเราก็จะทำการละลายน้ำแล้วราดในตำแหน่งตรงโคนต้นเท่านั้น บางท่านอาจจะใช้วิธีอื่นอย่างเช่นท่านชั่งสารไว้ต้นนี้ใส่ห้าสิบต้นนี้แปดสิบกรัมต้นนี้ร้อยกรัมต้นนี้สองร้อยกรัมตามขนาดทรงพุ่ม แล้วท่านก็ ทำการโรยในตำแหน่งตรงพื้นดินที่ติดกับลำต้นแล้วใช้น้ำราดทับอันนั้นก็เป็นแล้วแต่แต่ สิ่งที่เราอธิบายให้ฟังคือการทำให้สารละลายน้ำแล้วก็อยู่ตรงตำแหน่งโคนต้น อาจจะกว้างออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทีนี้ในส่วนของอัตราล่ะ เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องของประสบการณ์เรื่องของเอ่อความชำนาญในการที่กลุ่มผู้เคยปฏิบัติแล้ว แต่ผมอธิบายอย่างนี้ว่า ในหลักการเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ การคำนวณโดยทั่วไป ทรงพุ่มเล็กทรงพุ่มกลางทรงพุ่มใหญ่ทรงพุ่มใหญ่มาก ส่วนในด้านอัตรานั้นแต่ละต้นนั้นก็ยังคงเป็นประเด็นที่ยังไม่มีงานวิจัยทางวิชาการนะครับมายืนยันผลแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ ที่มีการใช้ก็คือจะเป็นอัตราที่หนึ่งร้อยกรัมสองร้อยกรัมต่อต้นขนาดทรงพุ่มกลางทรงพุ่มใหญ่ ทรงพุ่มกลางก็คือหนึ่งร้อยกรัมต่อต้นละลายน้ำเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วก็ลาดลงไปในโคนหรือสองร้อยกรัมต่อต้นทรงพุ่มขนาดใหญ่ นะครับละลายน้ำในอัตราที่เพียงพอต่อการราดในตำแหน่งพื้นโคน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้ก็จะเป็นคำถามว่า แล้ว เราดำเนินการลาดเมื่อไหร่ คือสิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องเข้าใจว่าสารหรือฮอร์โมนตัวแพคโคบิตาโซนนี้ไม่ได้ทำให้ลองกองออกดอกนะครับแต่ ให้ไปเพื่อที่จะไปป้องกันลองกองไม่ให้แตกใบอ่อน ดังนั้น เราก็จะให้ในช่วงของปลายฤดูฝน สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือส่วนใหญ่ลองกองจะแตกใบอ่อนก็คือเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน ถ้าสองเดือนนี้เขาไม่แตกใบอ่อนเขาก็จะไปออกในเดือนธันวาเดือนมกรา ดังนั้นเราก็จะทำการลาดในส่วนตั้งแต่เดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายนนี้ บางสวนอาจจะดำเนินการตั้งแต่ปลายกันยาก็ได้ นั่นคือระยะเวลาที่เราจะดำเนินการ ในการลาดนั้น ผมเองอยากจะอธิบายย้ำว่า เราจะดำเนินการอยู่ในช่วงปลายกันยาหรือเดือนตุลาคม หรือเดือนพฤศจิกายนต้น ป้องกันไม่ให้ลองกองต้นที่เราต้องการให้ ออกดอกนั้นแตกใบอ่อน ส่วนในกรณีที่เป็นประเด็นคำถามต่อว่าแล้วเราต้องสะสมอะไรไหมไม่ไม่ครับ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่า ทุเรียนกับลองกอง ออกดอกตามกิ่งตามลำต้นเหมือนกันแต่ ทุเรียนนั้นเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์จากใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามอันนั้นก็คือใช้ปัจจัยบำรุงทั้งทางดินทางใบ แต่สำหรับลองกองเขาใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์มานานกว่าหกเดือน จนกระทั่งเขาแตกใบอ่อนมีความสมบูรณ์แล้วมีความพร้อมแล้วเขาก็สะสมมา ดังนั้นหลังจากที่ล่าสารแล้วเราจะไม่มีการใช้ปัจจัยสะสมนะครับ เราก็จะต้องรอจนกว่า สิ่งที่เกิดขึ้น สามสี่ ประเด็นก็คือ มีตาดอกมีอากาศเอื้อมหน่วยมีฝนทิ้งช่วง มีปัจจัยสนับสนุน และมีกลุ่มตาเราถึงจะไปทำการกระตุ้นตา นี่เป็นประเด็นที่ผมเองนั้นอยากจะท่านให้เข้าใจและก็เห็นภาพ เพราะฉะนั้นในการสะสมความสมบูรณ์จึงไม่เกิดขึ้นในส่วนของการหลังจากทำสารไม่เหมือนทุเรียน เพราะฉะนั้นสกอร์จะสังเกตไหมครับว่าพืชที่มีระบบรากลึกอย่างลองกองอย่างมังคุดเนี่ยเขาใช้เวลาสะสมมาหกเดือนละ พอถึงเวลาที่เขาสมบูรณ์พอเขาก็ออกดอกได้ แต่หลังจากออกดอกแล้วสิครับนั่นคือสิ่งที่ เราจะต้องให้ปัจจัยให้ความสมบูรณ์อย่างเพียงพอนี่คือมุมมองหรือประเด็นที่หลายท่านถามว่าแล้วการทำสารลองกองเนี่ย มันทำได้ทำอย่างไรทำเมื่อไหร่ ยังมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการที่จะดำเนินการทำสารนอกจากการใช้ทวาย สิบเปอร์เซ็นต์ ชนิดผง ละลายน้ำแล้วก็ลดตรงโคนแล้วยังมีสารอีกตัวหนึ่งชื่อฟรีมา นะครับ เป็นตัวที่จะสามารถนำเอาเข้าไปอินเจค ฝังเข็ม เหมือนกับในภาษาเราผมอธิบายว่าฝังเข็มหลายท่านก็เข้าใจ ในกรณีของการฝังเข็มนั้นเราสามารถดำเนินการได้ครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่ม หนึ่งเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านลำต้นไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่งสมมติว่าสิบเมตรเราจะใช้ตัวสารฟรีมา สิบซีซีต่อเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยซีซีหนึ่งร้อยซีซีเราก็แบ่งสารออกมาเป็นสามเข็มสี่เข็มหรือห้าเข็มเข็มละ ยี่สิบถึงสามสิบซีซีแล้วก็นำไป inject หลังจากนั้นอีกยี่สิบวันก็จะเหมือนกันครับเขาก็จะมีการพัฒนาตาดอกได้นี่คือคำตอบในเช้าวันนี้เกี่ยวกับลองกอง สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ